ไม่ทำคงทำ quest แล้ว กดให้หมดนี้ เล่นคนเลยครับตอนนี้นะ ของพร้อมใจพร้อมแล้วเฮ้ยนี่ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมมาทำคอนเทนต์ดีกว่าหาคนใจดีนะครับหาคนใจดีใน map PK ดูซิว่าจะมีคนใจดีไหมเดี๋ยวพิมพ์เลย ขอทำ quest ก่อนครับ ซึ่ง quest ผมไม่มีแล้วนะ อันนี้มาทดสอบนะครับ ดูซิว่าจะมีคน รับฟังเราไหม เดี๋ยวก๊อปไปก่อน ยังไม่ทันได้กดเลย
จนมาเห็นกับตา
คุณก็ใจร้อนเกิน โอ้โห พิมพ์ข้อความแล้วนะยังไม่ได้ทันกด enter เลยนะครับ ใส่เรามาแล้ว มันต้องมีสักคนแหละผมว่านะสำหรับสาย เดี๋ยวเราต้องไม่มีของว่ะ เก็บปีกเก็บปีก เราอย่าไปใส่ให้เขาเห็นคือตอนนี้ผมไม่สนเปอร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปหาคนใจดีดูว่าเอาหมวกนี้ออกเก็บหมวกก่อน เดี๋ยวเขารู้ว่าเรามีของเอ้ยเก็บหัวนี่ด้วยครับ โอเคใส่หมวกกิดไปให้เป็นแบบ ผู้เล่นใหม่ ลองดูซิว่าถ้าเกิดเราไปแบบอ้อนวอนเขานะ เขาจะให้เราไหม ขอทำ quest ก่อนนะครับ ไอคนไม่ตีว่ะมอนตีเรา เฮ้ยเดี๋ยวมาโคทำงาน ถ้าเกิดเราไม่มีของเลยนะครับแล้วเราจะไปอ้อนวอนเขาดูนะ ว่าเขาจะให้เราไหม <laughs> เดินเหนื่อยครับ กิจนี้ เรียกว่าเดินเหนื่อยเลย เดี๋ยวขอไปดูดเลือด หมูไล่ใส่เราแล้วเนาะ โอ้ยตีมิด ในนี้ค่าฟรีค่อนข้างเยอะนะครับไอมอนเนี่ย ถ้าเกิดใครเล่นพาราดินถ้าจะมานะใส่เป็นหอกมัมมี่มานะครับ โอ้โหตีไม่ค่อยจะโดน กดบัฟสักนิดเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นนะครับพี่น้องครับ อย่ามาใกล้ฉัน นี่ โอ้โหดาบแดงๆโอ้โห คือ เรียกว่าไม่มีประโยชน์นะครับคำร้องขอของเราอะ
จนมาเห็นกับตาจนพาใจ
ไม่มีประโยชน์นะครับ คือเขาไม่มองหน้านะครับเขาตีฝากนะครับ อันนี้เดี๋ยว ผมต้องไปเก็บของไว้สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อจะลุ้นไอ้หมวกเดวิลลิ่งนะครับ เอามาเก็บไว้เพื่อเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับตามการตีบวก มากสุด ถึง 10% เลยนะ ตามการตีบวกของเรานะครับ เหลืออย่างเดียวตอนนี้ปีกได้แล้วครับเหลือแค่หมวก
จนมาเห็นกับตา จนพา
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับเดินจิ้มเลยครับตอนนี้ ไม่ไหวแล้วเพื่อนเดินใส่เลย ไม่ทำคงทำ quest แล้ว กดให้หมดอันนี้ เล่นคนเลยครับตอนนี้นะ ของพร้อมใจพร้อมแล้ว เรียกว่าตอนนี้อะไรกดได้กดหมดครับเนี่ย อะไรอย่างนี้โอเค ไปเราไปหวดกันดีกว่าเพื่อนๆเราไม่เอาละเวท quest เราไม่สนแล้วครับเราได้ปีกกันแล้ว เดินใส่เลยครับ นี่นะเอาให้หมดเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้นะครับในนี้ มีหินเอามาด้วยมีผลไม่มีผลไม่รู้นะ แต่เราอดทนมานานแล้ว มันเกินความอดทนแล้วครับไป ความจริงยัดมาให้หมด กดสมอมานานเฮ้ยสมออีกทีด้วยเอา ตีเอาตี ไป วิ่งวิ่งก่อน โอ้โห โอ้สู้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆแนะนำให้เอามัฟมุดมานะครับที่เนี่ยหรือไม่ก็เล่นเป็นพวก rogue stalker ที่มันมุดดินได้อะถ้าจะทำ quest นะอีกอย่างหนึ่งคือมาเช้าๆนะครับอย่ามาช่วงเวลานี้เลยโอ้โห ถึงเรากดหมดก็สู้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไวมากจริงมันวิเดียวอะเราไม่ได้สวนเลยอะ